สวัสดีครับกับเช้าวันที่2ของเรากับที่นี่จันทบุรีนะครับซึ่งตอนนี้เราอยู่กันที่วัดเกาะเปิดนะครับและเดี๋ยวเราจะไปเดินกันเล่นที่ผาสุกนิรันดร์นะครับซึ่งเขาบอกว่าเป็นสไตล์บาหลีนะครับแล้วก็จะมีคาเฟ่ที่ชื่อว่าสกายวิวคาเฟ่นะครับเดี๋ยวเราไปเดินดูบรรยากาศกันนะครับ
เพื่อนๆที่จะมาที่เกาะเปิดนะครับต้องตั้ง GPS มาที่วัดเกาะเปิดนะครับ ถ้าตั้งว่าเกาะเปิดเฉยๆมันจะพาไปอีกจุดหนึ่งนะครับซึ่งจะผิดที่นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับบรรยากาศจะสวยงามแค่ไหนนะครับ ซึ่งที่เกาะเปิดจะมีจุดสำคัญอยู่3จุดนะครับก็คือ จุดชมวิวซันไซ ผาสุกนิรันดร์แล้วก็สกายวิวคาเฟ่นะครับเดี๋ยวเราเดินไปดูกันทีละจุดๆนะครับ ซึ่งตรงทางเข้าจะไม่เสียตังค์นะครับแต่จะมีตู้ให้เราบริจาคเพื่อบำรุงเป็นค่าน้ำค่าไฟด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นทางเดินไปนะครับยาวประมาณ150 เมตรนะครับเพื่อไปจุดชมวิวจุดแรกของเรานะครับก็คือ จุดชมวิวซันไซนะครับแหมชื่ออ่านยากเหลือเกินเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าจะสวยงามแค่ไหนเขาบอกว่า เหมือนกับเป็นบาหลี ของประเทศไทยนะครับไปดูกันนะครับเพื่อนๆ
นี่ครับ ซันไซเกาะเปิดนะครับ อย่าเพิ่งไปฮาวายถ้าคุณยังไม่ได้มาที่ซันไซครับดูครับ บรรยากาศมองไปที่วิวทะเลครับ คุ้มค่าครับกับการที่เดินขึ้นมานะครับ150 เมตรนะครับ อันนั้นก็คือคาเฟ่สกายวิวคาเฟ่นะครับผม บันไดที่สูงๆหรือบันไดสู่สวรรค์นะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันครับ
ระหว่างนี้เพื่อนๆดูวิวของที่สกายวิวคาเฟ่นะครับ จะขอเล่าประวัติของเกาะเปิดให้ฟังนะครับเกาะเปิดตั้งอยู่ที่ตำบลเกาะเปิดอำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีนะครับ ซึ่งประวัติคร่าวๆเขาบอกว่าสมัยก่อนชาวจีนแผ่นดินใหญ่นะครับล่องเรือสำเภามาด้วยเสื่อผืนหมอนใบนะครับแต่ตอนนี้ก็เหลือแต่เสื่อแล้วครับหมอนหายไป หยอกหยอกซึ่งบอกว่าชาวจีนมาที่ทะเลแห่งนี้นะครับซึ่งทะเลแห่งนี้เขาจะเป็นทะเลเปิดนะครับเขาจึงตั้งว่าเกาะเปิด แต่อีกข้อสันนิษฐานหนึ่งก็บอกว่ามีชาวจีนมาตั้งบ้านเรือนอยู่ที่นี่นะครับและต่อมาก็เกิดโรคไข้มาลาเรีย และอหิวาตกโรคนะครับทำให้ผู้คนล้มตายนะครับ บางส่วนก็เลยพากันหนีเปิดออกไปจากเกาะนี้นะครับก็เลยเรียกว่าเกาะเปิดนะครับ และภายหลังก็มีคนเข้ามาอาศัยในเกาะนี้อีก จึงเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นเกาะเปิดซึ่งจะเติมรอเรือเข้าไปนะ นี่ก็คือประวัติคร่าวๆของเกาะเปิดนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราไปดู บรรยากาศของคาเฟ่กันนะครับว่าจะสวยงามแค่ไหนนะครับ นอกจาก จุดชมวิวซันไซและคาเฟ่นะครับยังมีอีกจุดหนึ่งนะครับเรียกว่าผาสุกนิรันดร์นะครับแต่พอดีไม่ได้ไปนะครับแต่จะขึ้นรูปให้เพื่อนๆดูนะครับเผื่อเพื่อนๆอยากจะไปจะได้เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับเดี๋ยวดูรูปเลยนะครับตามนี้ครับ นี่ก็เป็นอีกจุดนึงนะครับ ที่คนชอบมาถ่ายรูปนะครับ กับซุ้มรูปหัวใจนะครับ เอาครับเพื่อนๆตามผมขึ้นไปที่ชั้น2กันเลยนะครับ ว่าจะมีจุดอะไรที่สวยงามให้ถ่ายรูปไหมครับ อาจจะร้อนนิดนึงนะครับ แต่เขาบอกว่าข้างบนมีเซอร์ไพรส์แน่นอนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าที่ผมบอกเซอร์ไพรส์นี่คืออะไรนะครับ นี่ครับจุดเซอร์ไพรส์นะครับไกลๆนู่นนะครับ กับบันไดสวรรค์นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูใกล้ๆกันนะครับ แล้วไปดูกันว่าเราจะขึ้นไปถ่ายรูปกันมันจะสวยงามขนาดไหนนะครับ คนกลัวความสูงก็อาจจะกลัวนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่น่ากลัวมากนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ
นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ กับบันไดสู่สวรรค์นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นบันไดกันนะครับ นี่ครับ ตายไปรับรองได้ขึ้นสวรรค์แน่นอนนะครับ โอ้โหสูงจริงๆนะครับ เดี๋ยวขอถ่ายรูปสักแอคนะครับผม นี่นะครับ มาดูวิวนะครับผม นั่งดูวิวตรงนี้แหมกินกาแฟเย็นๆถ้ายามเย็นนี่น่าจะร่มรื่นกว่านี้นะครับ เดี๋ยวเราลงแล้วนะครับเดี๋ยว ลงไปนะครับ
นี่ครับอีกจุดนึงนะครับ อย่างที่บอกนะครับ2จุดนี้ครับ จุดยอดฮิตนะครับ กับซุ้มรูปหัวใจนะครับ ถ้าเพื่อนๆมาที่นี่ก็อย่าลืมมาถ่ายรูปตรงนี้นะครับ
นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่คนชอบมาถ่ายรูปนะครับ เปตะข่ายแล้วก็วิวบรรยากาศดูนะครับ นี่ก็โกโก้80 บาทนะครับ วิวดูวิวนะครับ สวยงามมากนะครับ เดี๋ยวขอสักรูปหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขอแอคสักรูปหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันที่ต่อไปต่อนะครับ แวบมากันแล้วนะครับกับที่นี่ครับ น้ำตกพลิ้วนะครับ เป็นน้ำตกที่บอกว่าเย็นมากๆ แล้วก็จะมีปลาพวงเยอะมากๆนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ ว่าปลาจะเยอะแค่ไหนและน้ำจะเย็นแค่ไหนนะครับ เข้าไปดูกันเลยนะครับเพื่อนๆ
ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงโควิดนะครับ ก็จะต้อง มีจุดตรวจคัดกรองก่อนนะครับ ก็จะวัดอุณหภูมิก่อนนะครับ แล้วก็ล้างมือให้เรียบร้อยก่อนจะเข้านะครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็จะไม่ต้องซื้อบัตรกับเจ้าหน้าที่นะครับ จะมีตู้หยอดเหรียญนะครับ ค่าเข้าก็คนละ40 บาทนะครับ นี่ครับตู้หยอดเหรียญ ก็หยอดไปนะครับ ลดการสัมผัสมือกับเจ้าหน้าที่นะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราลองดูนะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปดูข้างในกันนะครับ ก่อนเข้าแล้วก็ลงทะเบียนเข้าก่อนนะครับ แล้วก็พอเข้าไปปุ๊บ สำหรับคนที่เดินไหวเราก็จะเดินไปที่น้ำตกก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเดินไม่ไหวก็นี่ครับมีรถครับคนละ10 บาทนะครับ ส่วนผม แก่แล้วขอนั่งรถไปดีกว่านะครับเดินไม่ไหว10 บาทนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆไปดูกันนะครับวิวระหว่างทางที่เรานั่งรถไปว่าจะสวยงามยังไงนะครับ ซึ่งระหว่างทางนั่งรถไปแล้วก็จะขับไปได้จนสุดทางแต่ก็ต้องเดินต่อไปอีก70 เมตรนะครับก่อนจะถึงน้ำตกนะครับ อย่างน้อยๆก็ประหยัดเวลาหน่อยนะครับนั่งรถมาดีกว่านะครับถ้าเพื่อนๆเดินไม่ไหวนะครับ เดี๋ยวนั่งไปเรื่อยๆกันนะครับแล้วเดี๋ยวพอสุดทางเดี๋ยวไปดูกันว่าจะสวยงามแค่ไหนกับน้ำตกพลิ้วนะครับ เอาละครับพอลงจากรถแล้วก็เดินไปกันต่ออีก70 เมตรนะครับระหว่างที่เพื่อนๆเดินดูวิวรอบทางก็จะขอเล่าประวัติของน้ำตกพลิ้วนะครับ อุทยานแห่งชาติน้ำตกพลิ้วนะครับแต่เดิมจะชื่อว่าอุทยานแห่งชาติเขาสาบาปนะครับและตอนหลังก็ได้เปลี่ยนมาชื่อว่าอุทยานน้ำตกพลิ้วนะครับเมื่อปีพ.ศ. 2225 นะครับ ซึ่งน้ำตกพลิ้วที่มาบางคนบอกว่ามาจากคำว่าพลิ้วที่มาจากสายน้ำที่พลิ้วสวยงามนะครับบางคนก็บอกว่า มาจากต้นพลิ้วที่จะชอบขึ้นอยู่ริมน้ำตกนะครับจะเป็นไม้เถาออกดอกเป็นช่อนะครับซึ่งทางอุทยานก็จะมาปลูกไว้บริเวณใกล้กับที่ทำการนะครับนี่นะครับ ปลาครับปลาครับปลาพวงนะครับ อยากบอกว่าน้ำตกที่นี่ปลาเยอะมากนะครับ แต่เสียดายนะครับช่วงนี้งดเล่นน้ำนะครับไม่เป็นไรครับ เพื่อนๆก็ถือว่ามาดูบรรยากาศนะครับ รู้สึกว่าแค่ได้มาดูบรรยากาศ ก็ทำให้ร่างกายได้เหมือนเติมพลังเติมชาร์จแบตไปในตัวนะครับ ซึ่งน้ำตกพลิ้วนะครับจะครอบคลุมท้องที่อำเภอทั้งอำเภอเมืองอำเภอแหลมสิงห์อำเภอขลุงและอำเภอมะขามนะครับ ซึ่งเขาบอกว่ามีเนื้อที่ทั้งหมดถึง 84,062.50 ไร่ครับถือว่าเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็น้ำตกพลิ้วนะครับจะเกิดจากธารน้ำสองสายนะครับ สายหนึ่งต้นน้ำจะไหลผ่านซอกหินลงมาเป็นท่อๆนะครับอีกสายหนึ่งจะเป็นธารน้ำขนาดเล็กกว่าสายแรกนะครับ ทั้งสองสายจะมาบรรจบกันก่อนจะทิ้งตัวจากหน้าผาสูง 20 เมตรนะครับลงสู่แอ่งน้ำขนาดใหญ่นะครับแต่เดินไปดูกันนะครับว่า จะใหญ่ขนาดไหนนะครับ นี่ครับอย่างที่บอกนะครับว่าปลาพวงเยอะมากนะครับนี่ครับเห็นไหมครับเยอะจริงๆนะครับ ไม่ใช่มีแค่ตรงนี้นะครับแทบจะทุกจุดของน้ำตกเลยนะครับ เพื่อนๆจะต้องเห็นปลาพวงตลอดทางเดินเลยนะครับ เอาละครับเดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับนี่นะครับ จุดน้ำตกที่บอกว่าเป็นจุด ที่ไหลลงมา 20 เมตรนะครับสวยมากจริงๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆได้มาอยู่ตรงนี้เหมือนผมนะครับแค่ได้ยินเสียงน้ำตกลงมาจะรู้ถึงความสดชื่นชุ่มชื่นหัวใจนะครับ รู้สึกแค่มานั่งตรงนี้ก็สบายใจแล้วนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราเดินกันต่อนะครับไปดูตรงจุดอื่นๆกันต่ออีกนะครับก่อนจะกลับกันนะครับ จุดนี้นะครับก็คืออลงกรณ์เจดีย์นะครับ ซึ่งในหลวงรัชกาลที่ 5 ทรงโปรดสร้างในปีพ.ศ. 2419 นะครับเพื่อเป็นที่ระลึกในการเสด็จประพาสน้ำตกพร้อมพระนางเรือล่มนะครับและด้วย ตำนานความรักที่ในหลวงรัชกาลที่ 5 ทรงมีให้แก่สมเด็จพระนางเจ้า สุนันทากุมารีรัตน์นะครับทำให้มีเรื่องเล่าว่า หากผู้ใดได้มากราบไหว้ที่พีระมิดแห่งนี้นะครับก็จะสมหวังและมีความรักที่มั่นคงนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากสมหวังก็ลองมากราบไหว้กันดูได้นะครับนะครับเดินกันต่อนะครับ
เป็นไงบ้างครับกับที่นี่น้ำตกพลิ้วนะครับถึงแม้ว่าช่วงนี้ยังเล่นน้ำไม่ได้เพราะว่าสถานการณ์โควิดนะครับแต่ว่าบรรยากาศข้างในก็ยังสวยเหมือนนะครับน้ำเย็นปลาเยอะเหมือนเดิมนะครับ และผมได้ข่าวมาว่าช่วงนี้ก็จะปิด ปรับปรุงอีก3 เดือนนะครับผมมาอีกทีนู่นเลยครับตุลาคมนะครับ ใครอยากมาเที่ยวก็รีบๆมากันเลยนะครับไม่แน่ใจว่าคลิปนี้ตัดต่อเสร็จจะเลยวันหรือยังนะครับแล้วเดี๋ยวตามไปเที่ยวกันที่อื่นกันต่อนะครับ
นี่นะครับก่อนกลับก็ทางเดินศึกษาธรรมชาตินะครับแต่ช่วงนี้โควิดนะครับ ก็เลยอยู่ได้แค่หน้าสะพานนะครับไว้โอกาสหน้าจะพาเพื่อนๆมาดูนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ